อยากซื้อหุ้นให้ทัน ไม่ตกรถ ทำยังไงดี เคยมั้ยเล็งว่าจะซื้อหุ้นตัวหนึ่ง เฝ้าติดตาม รอจังหวะเวลาเข้าซื้อมาตั้งนาน แต่สุดท้ายกลับพลาด ตกรถ เข้าซื้อหุ้นไม่ทัน แถมราคายังวิ่งต่อไปเรื่อยๆ อีกต่างหาก เหตุการณ์เช่นนี้มักเกิดขึ้นจริงในโลกการลงทุน บางครั้งแค่ชั่วพริบตาเดียวที่ละสายตา ก็อาจพลาดโอกาสเข้าซื้อหุ้นในช่วงเวลาที่รอคอยไปเลยก็ได้ แต่ในปัจจุบันนี้มีเครื่องมือต่างๆ มากมาย ที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการตั้งจุดซื้อหุ้นอัตโนมัติตามที่เราต้องการไว้ล่วงหน้าทำให้ไม่พลาดโอกาสในการลงทุนอีกต่อไป หนึ่งในนั้นก็คือ Conditional Order ฟังก์ชันเสริมในโปรแกรม Settrade Streaming ที่ช่วยให้เราสามารถตั้งคำสั่งให้ระบบซื้อ หรือขายหุ้นให้โดยอัตโนมัติ ตามเงื่อนไขที่ระบุไว้ โดยเมื่อเข้าไปที่เมนู My Menu จะพบฟังก์ชัน Conditional Order หน้าจอจะแบ่งเป็น สอง ส่วนหลักๆ คือ Place Conditional Order Conditional Order Status เริ่มต้นจากการตั้งเงื่อนไขการส่งคำสั่งซื้อขายใน Place Conditional Order ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ พิมพ์ชื่อย่อหุ้นที่ต้องการสร้างเงื่อนไขในการเข้าซื้อ เลือกรูปแบบคำสั่งที่ต้องการใช้ โดยจะมีคำสั่งให้เลือกใช้งาน สาม รูปแบบดังนี้ครับ หนึ่ง Stop Order เป็นคำสั่งที่ให้ระบบส่งคำสั่งซื้อ หรือขายให้อัตโนมัติ เมื่อราคาล่าสุดตรงกับเงื่อนไขที่กำหนดไว้ เช่น เราอยากซื้อหุ้นในราคาที่ทะลุแนวต้าน จึงตั้งเงื่อนไขว่า ถ้าหุ้นนี้สามารถยืนที่ราคาแนวต้านได้แล้ว ค่อยส่งคำสั่งซื้อ วิธีการตั้งเงื่อนไขคือ เราต้องใส่ สอง ราคา ได้แก่ ราคาที่จะทำให้คำสั่งทำงาน และราคาที่เราอยากซื้อหรือขาย ซึ่งเราสามารถเลือกว่าจะส่งคำสั่งเป็นแบบ Limit หรือ เอ็ม พี เอ็ม ที แอล ก็ได้ โดยกำหนดเงื่อนไขดังนี้ Last price มากกว่าหรือเท่ากับ Trigger price คือ ซื้อหรือขายณราคาที่ตั้งไว้ ถ้าราคาล่าสุด last price มากกว่าหรือเท่ากับราคาที่ทำให้คำสั่งทำงาน Trigger price ครับ สมมุติหุ้น เอ็กซ์ วาย แซด มีแนวต้าน สิบ บาท เราอยากมั่นใจว่าให้ราคาหุ้นสูงขึ้นจนทะลุผ่านแนวต้านไปก่อน แล้วค่อยเข้าซื้อที่ราคา สิบจุดหนึ่งศูนย์ บาท ก็ให้ระบุเงื่อนไขราคาดังนี้ ราคาที่ทำให้คำสั่งทำงาน หรือ Trigger Price เท่ากับ สิบ บาท ราคาที่เราตั้งไว้ หรือ Price เท่ากับ สิบจุดหนึ่งศูนย์ บาท ดังนั้น เมื่อราคาวิ่งมาถึง สิบ บาทจริง ๆ ระบบจะส่งคำสั่งซื้อที่ราคา สิบจุดหนึ่งศูนย์ บาท และจะจับคู่กับราคาที่ดีที่สุดณตอนนั้นให้ สอง Trailing Stop เป็นคำสั่งซื้อหรือขายแบบยกระดับราคาอัตโนมัติ เมื่อราคากลับตัวตามเงื่อนไขที่ตั้งไว้ โดยกรณีที่ราคาหุ้นนั้นๆทำ New High หรือ New Low ระบบจะยังไม่ส่งคำสั่ง แต่จะส่งเมื่อราคามีการกลับตัว ซึ่งจะส่งคำสั่งเป็นแบบ เอ็ม พี เอ็ม ที แอล หากเราต้องการซื้อหุ้นให้เลือกคำสั่ง Trailing Buy Trigger Condition และตั้งเงื่อนไขดังนี้ Last Price มากกว่าหรือเท่ากับ Low บวก Trigger Price คือ ซื้อณราคาที่ตั้งไว้ ถ้าราคาล่าสุด Last Price มากกว่าหรือเท่ากับราคาต่ำสุดในช่วงนั้นที่หุ้นลงมาแตะ Low บวกด้วย Trigger Price ซึ่งก็คือระยะที่ราคาหุ้นจะเด้งมาจากราคา Low ซึ่งสามารถระบุเป็นเปอร์เซ็นต์หรือบาทก็ได้แล้วแต่เลือก สมมุติเราอยากซื้อหุ้นโดยตั้ง Trigger Price ให้มีระยะห่างจากราคา Low เท่ากับ หนึ่ง บาท ดังนั้นหากราคาหุ้นกำลังลง และเริ่มมีการกลับตัว แต่ยังไม่ถึง หนึ่ง บาท จะยังไม่มีการส่งคำสั่งซื้อ แต่หากเริ่มกลับตัวเกิน หนึ่ง บาท ระบบจะส่งคำสั่งซื้อหุ้นให้เราทันที ณ ราคาตลาดที่ดีที่สุดในตอนนั้น เช่น กลับตัวจากราคา สิบ บาท ขึ้นมามากกว่าหรือเท่ากับ สิบเอ็ด บาท สาม Bracket Order คือการกำหนดกรอบราคาซื้อหรือขาย โดยเราสามารถตั้งเงื่อนไขได้พร้อมกัน ทั้งกรอบบนและกรอบล่าง ภายในคำสั่งเดียว ถึงกรอบไหนก่อน ก็ส่งคำสั่งที่กรอบนั้น ซึ่งจะส่งคำสั่งเป็นแบบ เอ็ม พี เอ็ม ที แอล เหมาะสำหรับนักลงทุนมากประสบการณ์ ที่มีแผนและทิศทางในการซื้อขายที่ชัดเจน ตัวอย่างเช่น ราคาหุ้นปัจจุบันอยู่ที่ สิบ บาท ถ้าเรากำลังหาจังหวะที่จะเข้าซื้อในจุดที่ได้เปรียบตามแนวรับและแนวต้าน สามารถใช้คำสั่ง bracket order buy เพื่อกำหนดกรอบบนและกรอบล่างในการซื้อขายได้ ในกรณีนี้อาจซื้อเมื่อราคาย่อมาที่แนวรับ เก้า บาท หรือซื้อเมื่อราคาทะลุแนวต้านที่ สิบสอง บาท ไม่ว่าราคาจะขึ้นหรือลงก็สบายใจ เพราะดักไว้ทั้งสองทางแล้วนั่นเอง เมื่อเลือกได้แล้วว่าอยากใช้งานประเภทคำสั่งแบบไหน ก็ระบุรายละเอียดเงื่อนไขราคาที่อยากให้ระบบช่วยส่งคำสั่งให้อัตโนมัติโดย ใส่จำนวนหุ้นที่ต้องการซื้อ Volume ใส่ระยะเวลาที่จะให้คำสั่งนี้มีผล Validity ซึ่งตั้งได้นานสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน หากไม่เป็นไปตามเงื่อนไขภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน คำสั่งจะหมดอายุไป จากนั้นให้ใส่รหัส พิน และกด Submit เพื่อยืนยันคำสั่ง เพียงเท่านี้ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะตกรถ ซื้อหุ้นไม่ทันคนอื่นเขา และยังมีเวลาเหลือไปทำอย่างอื่น ไม่ต้องเฝ้าหน้าจออีกต่อไป